โรงเรียนบ้านสำโรงสันติภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายชวริตชุมพลวงศ์ มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน มีนักเรียนจำนวน หกสิบแปด คน แยกออกเป็นนักเรียนชั้นประถมวัยจำนวน สิบเจ็ด คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน โรงเรียนบ้านสำโรงสันติภาพ ขอรายงานผลการดำเนินงาน การนิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการปรับปรุงโครงสร้าง เวลาเรียน และคำอธิบาย รายวิชาตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการจัดทำแผน การจัดการเรียนรู้ ใบงาน และสื่อการสอน มีการจัดห้องเรียนให้เหมาะสม มีห้องคอมพิวเตอร์ เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ตัวอย่างการจัดกิจกรรม การเรียนการสอน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน อันนี้อ่านั่งลงค่ะ วิชานี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีนะคะ เป็นวิทยาการคำนวณนะคะอ่าเราเราเคยเรียนแล้วรังผึ้งใช่ไหมคะอ่าเราต่อคุณพีชอบใช่ไหมลูกอ่าสนุกมาก แต่ตัวนี้อ่ามันเป็นการลองผิดลองถูกครูถามก่อนหนูหนูมาโรงเรียนน่ะหนูใช้การเดินทางแบบไหน เดินเอาวิ่งเอาขี่จักรยานหรือว่ามารถยนต์หรือยังไงคะหนูมายังไงคะ
ผมขี่เอา
หนูเดินเอาคุณเอิญเดินเอา
ผมขี่รถผมขี่รถจักรยาน
อ้าวคุณน้องบอกว่าขี่จักรยานใช่ไหมคะแล้วคุณที
ผมขี่รถ
ซาเล้งอ้าวขี่มอเตอร์ไซค์กับแม่ใช่ไหมคะ
กับแม่ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์
อ่าคุณโฟกัสขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะอ่าแล้วคุณโอ๊ตล่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์กับพี่
เอาขี่มอเตอร์ไซค์เห็นไหมคะการเดินทางเราเลือกเดินทางที่เราสะดวกที่สุดใช่ไหมคะทีนี้คุณครูมีเกมอันนึงคล้ายๆว่าเป็นเกมลองผิดลองถูกให้นักเรียนเดินทางจากวัดมาโรงเรียน โดยหาวิธีทางการเดินทางของนักเรียนเอง อ่ะนะคะ เราจะช่วยกันนะคะทั้งห้าคนเลยอ่ะ ลงมือเลยเนาะอ่ะลงมาเลยค่ะ หาวิธีการนะคะ ใช้หยิบสีคนละหนึ่งหนึ่งด้าม หนึ่งแท่งนะคะ สีหนึ่งแท่ง อ่ามาช่วยกันคิดว่าเราจะเดินทางจากวัดอ้าวเดี๋ยวเรามีวัดสองวัด เรามีวัดสองวัดเราจะทำยังไง
ต้องเลือก
เอาเอาวัดป่าหนองคูเวียงก่อนอ้าวทีนี้เราจะไปโรงเรียนเราจะเดินทางยังไงอ่ะหาวิธีการเดินทาง เออเดินทางมาเอาขีดไหนใครใครก่อนดีเอาช่วย
ให้คุณพี่คุณกล้าก่อน
เออให้เพื่อนอีกคนหนึ่งก่อนเนาะอ่าให้ไหนใครอาสาก่อนเพื่อนก่อนอุ้ยพร้อมกันเลย มีแต่คนอ่ะ โฟกัสก่อน โฟกัสเลือกเส้นทางไหน เอาลากเลยลูกลากเลย เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนนิดนึงนิดนึงนิดนึงเป็นเส้นทางอ่าเส้นทางที่หนึ่งของโฟกัสไปหาถึงโรงเรียนเลย อ้าวต่อไปคนที่สองคุณพีอ้าวอยากวัดวัดหนองภูเวียงป่าหนองภูเวียงลูก เราจะไม่ซ้ำเส้นเพื่อนได้ไหม เราจะไม่ซ้ำเส้นเพื่อนเราจะมีทางอื่นอีกไหม เพราะว่าโฟกัสไปเส้นนั้นแล้วอ่ะเราเราคิดแหวกแนวนิดนึง โอ้มีทางโค้งนิดนึงใช้เวลานิดนึงอีกเส้นหนึ่งโอ้โค้งไปอ้าว โอเคถึงจุดหมาย
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาด โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านสำโรงสันติภาพ จึงได้จัดการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ แบบ on hand มีการจัดทำใบงาน หรือแบบฝึกหัด ให้ผู้เรียนนำไปเรียนรู้ด้วยตนเองโดยครูผู้สอนติดตามและประเมินผล สอดคล้องตามหลักสูตรสถานศึกษา ภายใต้สถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า